I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
โลโลโล โอเคโอเคขอขอประทานอภัยตัวตะกี้ไมโครโฟนอ่าอำเภอจอมทองของเรา อ่าแล้วขอเพลงมวยด้วยครับขอเพลงมวยด้วยอ่าลองพอว่าอ่าน้องๆไม่ยิงจะไหว้คุณเก่ง เหรอหนึ่ง โอ้ อันนี้ผมบอกแล้ว หนึ่งสองสามสี่ อ่าแล้วหนึ่งสองสามสี่ ไมโครโฟนบอกค่อยชัดนะครับเนี่ยหนึ่งสองนี่ก็ หนึ่งสองครับนี่ก็เป็นการไหว้ครู นะครับของนักมวยที่ จะทำการชก ในนี้การไหว้ครูนั้นเป็นศิลปะของมวยไทยนะครับเสน่ห์ของมวยไทย ในชาวต่างชาตินะครับเวลาจะ มาชกมวยไทย อาจจะมาฝึกมวยไทย นะครับต้องไหว้ครูไทยนะครับคนไหนที่ เหยียดย่ำ นะครับศิลปะไทยนั้นก็คิดว่า ในชีวิตนี้ก็คงไม่มีโอกาสนะครับได้เห็นมวยไทย ซึ่งเราก็ได้รับมรดกมวยไทยนั้นมาจากนายขนม ครั้งหนึ่งนะครับของประวัติศาสตร์เมืองไทยนั้น ซึ่งเราก็ได้มีโอกาสนะครับป้องกันประเทศ มีทั้งการโจรไก่นะครับ มาดังเลย
โลหนึ่งสองโล เอ่อเอ่อว่ายังไงอ่าบอกแล้วโบ้สวัสดีครับผม
หนึ่งสองสามสี่ห้าได้ครับ หนึ่งสอง
เออผมไม่ได้มาพ่อนะครับผมมาอันนี้กำเนียบไปแล้ว
กับมุมแดงนี่ก็เป็นลูก หัวหน้าค่ายนะครับ ของหัวหน้าค่าย ชื่อว่าไทยนะครับชื่อนักมวย หนึ่งสองสามสี่
ฮัลโหลสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ฮัลโหล test หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์
ครับต่อสำหรับนักมวยคู่ต่อไปนะครับ ถ้าดอทคองกับฤทธิชัยเตรียมตัวให้พร้อมเลยนะครับเสร็จจากคู่นี้แล้วก็ จะเป็นคู่ของข้าดอทคองกับฤทธิชัย นะครับสำหรับคู่นี้น้ำหนักมาถึงร้อยปอนด์นะครับชกกันในพิกัดสองห้ากิโล จะชกกันใน เวลาที่สองนาทีนะครับแล้วก็พักสองนาทีชกกันสามยกนะครับอันนี้ก็ประกาศและก็ประชาสัมพันธ์ให้แฟนมัดมวย ทุกท่านได้รับทราบตนนะครับ วันนี้เตรียมเข็มเตรียมมีดมาเต็มที่นักมวยมีศอกใจศอกนะหมอบอกว่าบ่ต้องกลัวพร้อมอยู่แล้ว อ่าขอเสียงปรบมือหน่อยเนี่ยสุดยอดสุดยอด กับคนตัดสินบนเวทีนี่ก็เป็นเคยตำบลฮอด นะครับอดีตนักมวยเก่า นะครับบ้านอยู่ปงตันตอนนี้เป็นเคย บ้านดงดำของเรานะครับปัจจุบันเป็นเลขาของท่านนรพลตันติมนตรี นะครับอา อาชีพหลักอาชีพรองก็ เป็นกรรมการนักมวยตัวหลายอาชีพ นะครับทำสวนทำไร่ทำนาทำการเกษตร นะครับแล้วก็ติดตามท่านนรพลตันติมนตรีตัวนะครับทำการบ้านการเมืองในเขตอำเภอดอยเต่านะครับควบคุมกันคนละอำเภอ อ่ ยกที่หนึ่ง กดครับเกือบลืมถอดมงคลละ ใส่กระถางหน่อยหนึ่ง มาเลย เอายกที่หนึ่งเริ่มเอา อ่า มาแล้วครับตอนนี้ น้องเอิญ น้องเอิญ ขวานะ ขวาอีกโอ้โหทั้งหมัด มา
โอ้โห ไทยล็อกเยอะไปหน่อย ยังสู้ยังสู้ แต่ก็หา มุมมวยสวยนะครับมุมมวยมุมมวยสวย ผมจะไป มา โอ้มาเลยครับทีนี้ไม่มีอะไรเลยครับ โอ้โหมากจังเลย น้องเอ็มดึงมา เอามาไม่ให้เอามาเอาผมยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ นักมวยตัวนี้คือ ฟังครับฟัง ดูดูฟังไม่ได้ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามขอบคุณผมเขียวดีลงมานิดหน่อย โอ้ ยกสุดท้ายยกสุดท้ายให้เลี้ยงลงก่อนเอาไปยังไงให้ไปปิดตู้ สองปิดตู้นักมวยจับไม่ได้สักอย่างโอ้โห ห้องสองตีเข้าห้องสองตีมา ยกสุดท้ายนะครับแพ้ชนะวันนี้ ผู้ชนะ ดูไม่ได้ ดูไม่ได้ โอ้ย มาเป็นชั่วโมงนี้ดูไม่ได้ ไม่ใช่เดินเดินหมัดเดินหมัดดูว่ากรรมการจะมองไม่นับดูไม่ได้ อะไร อะไรอะไรต่อไม่สนบอกว่าเจ็บมาเจ็บไปขอเขาบอก เอาต่อเอาต่อ โอ้โห ตั้งสู้เลยครับทุกคน โอ้ มันก็ได้คืนมาดอกหนึ่งแต่ยังไม่ชัดโอ้โอ้นี่มึงไม่ได้โอ้โห เอาต่อเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไปดูคะแนนนะครับไปดูคะแนน นะครับสามหนึ่งสามหนึ่ง กรรมการนั่งอยู่สามหนึ่งให้คะแนนออกทาง ให้คะแนนออกทางไหน